ไปครับวันนี้เอ่อ น้ำปลาร้า โรงงานเถ้าแก่กี้นะครับ มาตำส้มตำแล้วมาขายน้ำปลาร้าให้ ที่ร้านพี่ญาเป็นน้ำปลาร้าของ เอ่อเป็นน้ำปลาร้าของพี่ญาคนรุมนะครับที่สั่งโรงงานเถ้าแก่กี้มา
เดี๋ยวรอดูมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้
โอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลย
หอมไหม
อืมหอมมาก
ผมเอาชิมก่อนได้ไหมนี่ครั้งแรกนะ
ลองนี่ดีไหมดีไหม อันนี้อะไรนะ
มันเด้งอ่ะ
เด้งไหม
มันเด้งสู้ปากนะ
ใส่หนังหมูไว้ในใส่
มันเด้งมากเลย
พี่ยารสชาตินี้เลยนะมาตำอร่อย
เนาะ
บางเจ้าอ่ะเหม็นพริกไทยมันใส่พริก
แป้ง
อ๋อเหรอ
ไทยเยอะพริกไทยเยอะแป้งเยอะ
อันนี้อร่อยนะ
อันนี้ไม่มีแป้ง
หนังหนังเป็นหนัง
มันเด้งสู้ปาก
มา
สู้ลิ้นสู้ฟันมากเลยนะ
เกาเหลาหมูยอ ดูพี่ยา
แบบแล้วขำหนูทำไมอ่ะ
เยอะไหมเยอะไหม
คุณกี้เราพูดทุกอย่างก็ขำเรา
เออ พี่ยาไม่ต้องพูดเลยอ่ะเราอยู่อ่ะ
เออพี่ยาว่าพี่ยายอมว่ะ ยอมยอมสองคนนี้เลยนะ พี่ยาพูดสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
เกิดเกิดมาคู่กันครับ
จริงๆนะเนี่ย
เพื่อนอยู่กันกี่ปีนะคะ
โอ้ย
สิบ
สนิทกัน
สิบปีแล้วเนี่ย
สิบปีแล้วเนี่ย
สู้กันประจำ
แล้ว
รู้กันมาจำ
เราเนี่ยไม่เคยรู้หรอกว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนสนิทด้วยพี่ยา
แต่สุดท้ายแล้วสองคนนี้ได้มาขายของที่โรงงานพี่ยา
ใช่
อ๋อ
มันเป็นอะไรที่เขาวาดมาแล้ว
พี่ยารู้เปล่าเขาเขาไม่มีแฟนนะ
เออ ทำไมอ่ะ
แฟนหนูเป็นผัวของกลุ่ม
ทำไมทำไมถึงไม่มีแฟน
เอาเวลาไหนไปหาพี่ยางั้นผมมาหาที่นี่เลยได้ไหม
หาเลือกเลย เลือกเลือก
เอาเอาที่ตำส้มตำแทนได้อะแค่นี้พอ
เลือกเลือกได้เราเลือกได้
เอ
เลือกได้แต่ไม่มีเวลาเลือกต้องให้พี่ยาหาให้
อ โอ้
นอกจากพี่ยาขายนอกจากพี่ยาขายลูกชิ้นนอกจากพี่ยาขายของพี่ยาหาแฟนด้วยเหรอ
ปลาพี่ยาไม่หาให้หรอก
สองวันแพ็ค เอาแพ็คแพ็คเฮ้ยลืมเลยเนี่ยใส่อะไรมาแล้วเนี่ย
แถมยกจีกี้ไปอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์
มีเวลามาตำให้พี่ยาไหมเนี่ย
กี้ไปอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์
เฮ้ยแกกี้อยู่ไหนไม่อยู่พี่ยาอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นี่
ไม่ต้องมีมาหรอก
เออ
ตำส้มตำมันไปนี่แหละ
หาตังค์ดีกว่า
เออ หมูใส่หมดอยู่เลยเหรอ
พี่ยาใส่เลยครับทีเนี้ยพี่ยารู้สูตร
เออใจพี่ยา
พี่ยารู้แล้ว
ผมแล้ว พี่ยารู้สูตรผมแล้ว
พี่ยาทำเอง
เออทำเอง
เอออยากกินฝีมือพี่ยา
โอ้ นี่เห็นไหม
โอ้พี่ยาปกติตำส้มตำนะ
โอ้พี่ยาเน้น
พี่ยาเหมาะเป็นแม่ค้าส้มตำไหม
ใช่ ใช่
นะ
เหมาะทุกสิ่ง
โอ้ทุกสิ่ง
คือหมดเลยไหม
คือ
นี่พี่เขาเรียกว่าพี่ยาเกินคนนะ
ใช่
ทำอะไรก็ทำได้
ทำอะไรก็ได้หมด
บอกว่าพี่ยาว่าง
ที่เราชอบพูดกันไงว่าเกินมนุษย์อ่ะ
เลยไม่รู้
ทำได้ทุกอย่าง
นี่เราว่าเราเกินมนุษย์แล้วนะ
สุดยอดเลย
ไอ้นี่ให้ที่หนึ่งเลย มีมงไหมวางอย่างนี้มีมงไหม
พี่ยาทำมามะนาวมะนาว
เอามะนาว
คืออยู่นะ
อ่ะพี่ยาใส่เลยครับ
มะนาว
อีกพี่ยาอีก
โอ้ยอีกนะพี่
พี่ยาใส่อีกเลยครับโอเค ใส่อีกครับโอเค
มานี่ก็บอก
ที่เราใส่เยอะไงเพราะว่าเราไม่ได้บีบแต่การตำไถข้างเนี่ยมันจะทำให้น้ำส่วนที่หอมของมะนาวออกมา แต่ถ้าเราบีบไปเยอะแล้วตำลงไปอีกอะความขมของมะนาวจะออก
ตัดง่ายว่ะ
ทำง่าย
ปกติพี่ยาตำ
ตามนั่นแหละแต่ว่าตามมั่วๆเลย
จริงเหรอ
อ่า
แต่ตอนนี้เป็นเรื่อง
มาน้ำปลาร้างั้นผมขอใช้แบบแกลลอนนะครับรอบนี้
โอ้
แกลลอนละหกสิบเก้าบาท
ไม่ใช่ราคาที่ผมส่งให้พี่ยานะพี่ยาขายเลยหกสิบเก้าบาท
พี่ยาจริงเหรอ
คุณเคยเห็นไหมเขาขายอ่ะเก้าสิบเก้าบาทอ่ะอยู่ถูกอ่ะ
พี่ยาเท่าไหร่นะ
เก้าสิบเก้าบาทหกสิบเก้า
เก้าบาท
คนเอาไปขายเนี่ยได้กำไรเลยนะ
พี่ยาได้กำไรเท่าพี่ยากำไรบางเหมือนหนังขี้ไคลเลยอ่ะ
บาทเดียว
เออ
แต่ถามว่าพี่ยาน่ะไม่รู้หรอกว่าเขาขายกันเท่าไหร่อ่ะคือไม่เคยรู้เลย
เอาที่ใจเราอยากขาย
เพราะไม่เถ้าแก่กี้วางลงมาพี่ยาก็มาขายก่อนแล้ว
หกสิบเก้า
เออไม่รู้
ขายแบบไม่รู้เลยอ่ะ
ขายมาหลายวันแล้ว
แล้วเขาเอาไปขายเก้าสิบเก้าได้เลยนะนี่พี่ยา
ใช่เอาไปขายต่อเก้าสิบเก้าบาทได้
ใช่
มา
อ่า
มาละมาละ
คนเอาไปขายนี่รวยเลยนี่
มาเลย พี่ยาแกะเลยครับ
เขย่ากัน
ไม่เอาวัน
ต้องต้องผิวต้องผิวต้องผิวอ้าวผิวอ้าวอ้าว
กิโลครึ่งกิโลครึ่ง
ไหนลองเขย่าดิ
เฮ้
อันไหนดัดสุดติ่งเขย่าดิ
ย
เฮ้ยสองคนนี้ฮาวอ่ะ
<laughs> อย่าเจอกัน
อยู่
นะ
ไม่ได้หยุดหรอก
อยู่ด้วยแล้วไม่ได้หยุด
เออสองคนนี้ฮาวอ่ะ
หัวเราะกันทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเข้าอีกซีนปังๆโอเค
พี่เอกพี่เอกรอแป๊บ
เดี๋ยวพี่พี่รอเอาแกะให้หน่อย
เอามาทำอะไรอ่ะ
แกะอีกมันแน่นเกินอ่ะ
เมื่อกี้พี่บอกว่าฉันจะไม่ไหวแล้ว
แกะไม่ออก
เกิน
เอามาโอ้
โอ้ยติดอะไรนักหนาเนี่ย
ย สามทับปี
สามทับโอ้พี่จ่าพี่ยาจำได้อ่ะ หนึ่ง สอง
โอเค
คุณกี้ดูหน่อยดิดูก่อน
มา
โอ้โห
มาใส่มา
ใส่มาเลย
เฮ้ยมันไม่คาวอ่ะหอม
โอ้ใส่หมดนี่เลยเหรอ
ใส่หมดเลยครับ
โอ้ยหอมอ่ะ
มาเตรียมมา
ปลาร้าหอม
โอ้
โอ้
ย
โอ้ยมันเด้งมันเด้ง มันเด้งดูดิโอ้โหดูดิ
โอ้ย
โอ้โห
ทำอะไรนะทำอะไร
ตำ
ตาม
ตำ
หมูยอ
หมูยอ
น้ำปลาร้า
ทำโคตรหมูยอแล้ว
ตำหมูยอน้ำปลาร้าพี่ญาคนลุม
พี่ยาบอกหรือยังว่าถ้ามาที่ร้านพี่ญาคนลุมเนี่ยได้ทุกอย่างไปตำขายได้เลย
ได้หมดได้หมด วัตถุดิบบ้านเรามี
หมูยอก็ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านพี่ยา
บ้านพี่ยาพริกแห้งก็บ้านพี่ยา
ใช่น้ำตาลก็บ้านพี่ยา
น้ำตาลมะพร้าวก็ร้านพี่ยา
เอามากินเจมเจม
พี่ยามีผงชูรสขายไหม
มี
โอ้
มี ผงชูรสก็มีใครจะยกกระสอบก็มี เป็นโล
น้ำตาลมีไหม
มี
มี ตุ๊กติงมาเอาน้ำน้ำตาล
มี
มา
เลย
อันเนี้ยอันเนี้ยเอาไปตำยังไงพี่ยาเอาไป
มี
แกด้วยว่าแบตหมด
เอาไปให้ใครตำร้านไงร้านค้า
ร้านค้าที่ว่า
ที่เขาเปิดร้านส้มตำ
ที่เขาเปิดร้านส้มตำนะมายกแกลลอนไปเลยบ้านเรามี
อ่า
หกสิบเก้าบาทนะทำยังไงก็ได้กำไรอ่ะ
สูตรเดียวกันกับไอ้ตัวนี้ไหมอ่ะ
สูตรเดียวกันนี่ไง
สูตรเดียวกันเลย
ทำยังไงก็ได้กำไร
สูตรอะไรครับพี่ยาสูตรอะไร
สูตร สูตรใครตำคนก็ลุม
ตบมือ
ใครตำคนก็รุม ใครขายก็
ใครขายคนก็รวยตบมือ
รวย ใครขายก็รวยอ่ะ
ตบมือสร้างความรวยหนึ่งสองสาม
เออ
ตบแค่นี้ได้สิบล้านขอตบร้อยล้านอีกที ให้ที่พันล้านไปเลย
ใครตบดังก็รวยรวยเยอะนะเออใคร
เออ
เออ
ตบเบาก็รวยน้อย
เออ
เอาลองตบใหม่ลองตบใหม่
เอาเลยเลย
สรุปแล้วกูอันรวยสุด
เฮ้ย
พี่อาบอกว่าไอ้สองคนนี้มากูสบายว่ะ
กูไม่ต้องพูดเลย เฮ้ยไอ้สองคนนี้มาพี่ยาไม่เจ็บคอ มา
คุณอย่าเพิ่งคุณอย่าเพิ่งคุณจะมากินคาโคกไม่ได้คุณต้องกินใส่จาน
เอาเหรอ
เจ้าหญิงวงการเบเกอรี่มาคุณจะกินแบบนี้ไม่ได้
มีลาม่า
โอ้ยลืมตัว
เออเดี๋ยวดราม่า
ลืมตัว
เออ ชิมก่อนชิมก่อน
ไม่พี่ยาบอกแล้ว ใครมาที่โรงงานเราไม่ว่าเจ้าสัวคุณนายคุณหนูมาถึงที่นี่ธรรมดาหมด
ดูธรรมดา
อ่ะ
มันอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
มันเด้งสู้ปากจริงนะ
โอ้โหยาอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
พี่ยาเป็นคนธรรมดา พี่ยาชอบแบบนี้เดี๋ยวใส่น้ำ
เนี่ยพี่ต้องห่อผัก
เดี๋ยวคนดราม่านะ
ไม่เป็นไร
ดราม่าไม่ไร
ยิ่งมีดราม่ายิ่งดัง
โอ้
ยิ่งมีดราม่ายิ่งดัง
โอ้ คุณครูคุณครูเรา พี่ยามาอร่อยจริงนะ
อร่อยผักพี่ยาห่อละ
ซดน้ำหน่อย
โอ้ย
ไม่ได้อวยนะนี่จริงๆนะอร่อย
อร่อยไหม
น้ำปลาร้ามันหอมมันแบบ
แต่ว่าคนไหนชอบเผ็ดใส่เผ็ดไปอีก
เปรี้ยวนิดนึงนะพี่ยาเนาะ
โอ้ยพี่ยาเป็นไง
อร่อยเนาะ
ขอชิมขอชิม ขอชิมหน่อย
อร่อยนะพี่ยาเนาะ
พูดไม่ได้เต็มปาก
โอ้ย
พอดีเวอร์
พี่
อร่อยเนาะ
พอดีเวอร์
พอดีเวอร์
พี่ มา เด็กถือกล้องให้หน่อยนะถือกล้องให้พี่เขาหน่อย
ใส่น้ำมาหน่อยใส่น้ำมาหน่อย
อืม น้ำมา
มันอร่อยนะมันแบบว่ามันกินแล้วมันแบบว่าเออรสอ่ะ
มันพอดี
อืม มาพี่ช้อนใหม่ซ่อมใหม่เลย
ทำขายที่ร้านอาหารได้เลยนะนี่
พี่เอกอยู่ไหนอ่ะพี่เอก
นั่นไงพี่เอก
พี่เอกมา
นะพี่เอกพี่เอกวางก่อนพี่เอกวางก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดตัวอย่าเพิ่งเปิดตัว
พี่เอกวางก่อน <laughs> เอาหมูยอก่อน
เออเอาหมูยอกัน
ให้ให้หมูยอก็ไปก่อน
อ๋ออ๋อ
เออ
อืม
มันจะแย่งซีนของพี่เอกต้องเป็นพระเอก
พี่เอกเขาชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละ
นุ่มเลย
โอ้
โอ้
ใหญ่อย่างเงี้ย
พี่เอก
นุ่มนุ่ม
พี่เอกชอบเผ็ดพี่เอกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินคำนี้ อิ่มถึงตอนเย็นเลยนะ
ว้าย
พี่เอกซดน้ำนี่พี่เอกเอ้ย
ซดน้ำซด
รสนะ
ซดยังไงล่ะทีเนี้ย
ช้อนช้อน
เอามา ช้อนหน่อย
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
ช้อนเช็ดก่อน
อร่อยนะมันเด้งสู้ปากมาก
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว
มันต้องติดน้ำด้วยครับ
เลยอ่ะ
นี่พี่เอกจะซ่อนน้ำนี่เราหลอดดูดไหม
พี่เอกหลอดดูดไหม
เหมือนชานมไข่มุกเลยไหมคะ
นี่นี่พี่เอกนี่
พี่เอกซดน้ำดังๆนี่ซดแบบ
เอาเอาหมูยอขึ้น
โอ้ย
พี่เอกโอ้
ชิ้นใหญ่ไหมพี่
ระวังสำลักนะ
เอาเอาที่นี้ครับ
พี่เอก
พี่เอกระวังนะ
โทษนะ เอา
สู้ไหมพี่เอกสู้ไหม
พี่เอกเดี๋ยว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 
เฮ้ย โอ้
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ สุดยอดโอ
มันต้องดูดน้ำด้วย
โอ้
้
มันต้องใช้ตักน้ำเข้าไปด้วย
พูดดีป่ะ
อร่อย
มันต้องตักน้ำจริง ต้องตักน้ำด้วยครับมันถึงจะเข้ากัน
คุณกี้เรามาแล้วแบบ
โอ้โห
โอ้
มันมันถึงจะแซ่บเลย
กระเหลิง
เฮ้ยพี่เอกไม่พอ
เอาแล้วไงโดนแค่นั้นไงเรา
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ไอ้นี่มะขามเปียก
สอนไข่
อ๋อ
ทำอย่างนี้แกะใหม่เลยพี่อา
ปลาร้าอยู่ไหน
เอาแล้วไง
เอาแล้วไงโดนไง
พี่เอกมันไม่พอ
เด็ก นี่มันต้องอย่างนี้
มันไม่พอ ตะเออแดกอยู่ไหน ตะเวนแดกอยู่ไหน
ไหน
เนี่ยเออแดกเออแดก
ตะเออแดกมานี่ มันไม่พอ
ไปไหนล่ะ
น้ำปลาร้ามันยังไม่ถึง
เอ็ด
มันไม่พอ
เฮ้ยไม่ได้เด็ดนี่มันทอดนี้เราเด็ด
มันไม่พอ
ไหนพี่เอกสวย
พี่เอกบอกว่าโอ้โหน้ำพี่
ครับ
พี่นะพี่เดี๋ยวผมให้เด็กถือให้
ไม่ได้นุ่ม
มา
เฮ้ยถือถือกล้องให้พี่เถอะแดกหน่อย
มันไม่พอ พี่เอกมันไม่พอ
แม่บอกว่าพี่ถือกล้องให้พี่เขาหน่อย
เอาไง
นี่ถ้าไม่ใช่ยี่ห้อพี่ญาคนรุมผมไม่ไม่ทำนะเนี่ย
พี่พี่
พี่เอกเอาช้อนมาเอาช้อนมา อันนี้ค่ะช้อน ช้อนมา
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยา
โอ้ย
มะนาวมา
เออ
โอ้
พี่ยาเอ้ยพี่เอกเป็น
โอ้ย
พักพักพัก
โอ้
นี่ กินพริกดิบโชว์ด้วย
ของแท้
เดี๋ยวก็ไปขายทิ้ง
ของแท้
ไปว่าของแท้
เออมา
ของแท้
เออแดงมา
มาพี่
ให้มันรู้ไปอันนี้ให้มันรู้ไป
ไม่อร่อยบอกเลยตรงๆ
ของแท้ของแท้
ให้มันรู้ไปวันนี้ให้รู้ไป
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วก็ พอกินเสร็จต้องบอกว่าอะไรอร่อย
อะไรนะเออแดกกันรอดเลยเหรอ
โอ้ย
โอ้
โหดจริงโหดจริงโหดโหดโหดโอ
โหจริงโหจริง
โอดเอามาเอาเลย
้ย
ลองไหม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 
โอ้ย
ลองไหม
เอาเลย
ลองไหม
หมดแล้ว
อืม
โอ้
อร่อย
อร่อย
อร่อยไม่มองหน้า
นะ
อร่อยอร่อย
ตาแดง
ตาแดงพี่เอก
เอาดิครับ
เอาเป็นเด็ก
มามา
พวกผมโดนมันไม่โดนไม่ได้ครับ
เอาไป
ฮะ
ต้องโดนด้วย
โอ๊ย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 
เอาตักแจกตัก
เออ
แจก ไปครับ
เฮ้ยลองลองโอ้พี่ยา
มาเร็วเร็วเร็วจานมาจานมา
เฮ้ยคุณกี้ทำไมวันนี้พี่ยาเหมือนเด็กวะ
ค่ะพี่ยาพี่ยาช้อน
อันนี้ครับอันนี้ครับ
ได้เดี๋ยวผมล้างเอา
โอ้พี่ยา
เดี๋ยวพี่ยาเดี๋ยว
พี่ยา
ยังยัง
มันใหญ่ไปไหม
เริ่มต้นของร้าน
ว่าไงคะพี่ยาช้อน
นี่ใส่มะเขือเทศด้วย
ส้มตำข้าวดังเลย
พี่ยาช้อนค่ะ
เอา
เนี่ย
พอเดี๋ยวกำใหญ่เลย
โอ้
เดี๋ยวไม่มีน้ำปลาร้าที่เตรียมปากไว้เยอะนะ
เออ โอ้โห
สำลักไหมครับเนี่ย
เตรียมปากไว้รอแล้วล่ะ ไม่มีที่ยืนน้ำปลาร้า
โอ้ ย
มันต้องกินต่อเนื่องนะกินแล้วอะ
ใช่
มันติดแล้วมันเข้าไปแล้วมันรู้สึกมันอยากต้องกินต่อเนื่องอะ
โอ้
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
โอ้
โอ้ย
พริกด้วยพริกด้วย
อืม
โอ้ยพี่ยาโหดนะ
โอ้
พี่ยา
ไม่ออกแค้นนานอ่ะ
เข้าปากได้ไหมเนี่ย
นี่
พี่ยารัก
เออเนี่ยรักเลย
พี่ยารักนะ
ขอ ขอสักเม็ดก็พอมั้งครับ
โอ้โห
ได้ไหม เข้าปากได้ไหม
โอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้
ปาก
โอ้ยตบมือ
ชูมาตบมือเร็ว
ตบมือ
เดี๋ยว เมื่อกี้เด็กหญิงยาเข้าสิงเพราะว่าเป็นเด็กมากเลย
แต่เนี่ยเหมือนเล่นเหมือนเล่นขายของเนี่ย
อันนี้เขาเขาอยากให้พี่ยาทำแบบนี้
เออ
เขาบอก
เหมือนแบบเรา
พี่ยานะสื่อ
วันนี้มีสนุกมากก็คือ
ไม่ใช่พี่ยาสื่อได้ในใจเขาบอกพี่เอกบอกพี่ยาวเลยพี่ยาวเลย
อืม
จริงจริงจริง
เจ๊ง
กูรู้ว่ามึงอยากกินแบบนี้
จริง
พี่ถ้ามันจะเกิดของมันต้องถึง
จริง เออ
โอ้
อร่อย
เออ
เฮ้ยอร่อยจริง
อร่อยพูด
อันนี้อันนี้จริง
อร่อย
แล้วมันต้อง
อร่อย
มันต้องกินต่อเนื่องอ่ะมันแบบ
ต่อเนื่องไง
อืม
แจ๊กแจ๊ก
แรก
มันต้องแบบ
เคี้ยวพริกไปแล้ว
ใครจะชิมไม่ชิมเลยแล้ววัน
มันต้องกินเยอะ